สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ หลังเลิกงานกุ๊กกิ๊กมาแล้วนะคะแม่ๆขอบคุณค่ะก่อนทำงานมานะคะ ขอบคุณค่ะสวยๆสวยๆนะคะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ปรีมนะคะ ที่ท่านเมตตาช่วยขยับออเดอร์ให้น้องนะคะกราบขอบพระคุณแม่ก้อยนะคะ ที่เมตตาช่วยขยับออเดอร์ให้กุ๊กกิ๊กนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อนะคะ นอกเหตุเป็นอย่างสูงนะคะ คุณพ่อจ๋าที่เมตตาปิดร้านปิดตะกร้าให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะนะคะ ขอให้คุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ พระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กหลังเลิกงานวันนี้ได้ทานนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่คุณพ่อนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ท่านหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ พระครูประคำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะนะคะกราบขอบพระคุณสำหรับออเดอร์ผลไม้นะคะ ตอนเย็นนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะกราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะ จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆวันนี้นะคะนะคะ <coughs> กุ๊กกิ๊กเลิกงานมานะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆเลยนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆวันนี้นะคะ ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมานะคะ เดินทางไปทางไหน ก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะกราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้ยามเย็นให้กุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ปรีมนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ก้อยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อนอกเหตุเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะขอให้ท่านเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้กุ๊กกิ๊กทานไปเรื่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะนะคะนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่รุ่งพรนะคะ คุณแม่ปริมนะคะ คุณแม่ก้อยนะคะ แล้วก็คุณพ่อนอกเหตุเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ